ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขี่ไปด้านหน้าตามที่รถวิ่งไปนี้ก็ออกไปถนนหมายเลข 304 ได้เลยนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่เต็ม4 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวานะครับ หลักเขตนะครับตั้งแต่นี่เลยนะครับ ตั้งแต่เสาปูนต้นนี้นี่นะครับ ตั้งแต่เสาปูนต้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม หน้ากว้างนะครับ ติดถนนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เสาต้นนี้ยาวไปติดกับคุณป้านั่งนู้นนะครับ หน้ากว้างประมาณ120 130 เมตรได้เลยนะครับ ลงจากถนนสุวรรณศรนะครับ ลงมา 150 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับ แปลงนี้เลย นี่นะครับ เป็นที่โคกนะครับ โคกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นหนองนะครับ เป็นที่หนองนะครับ อีกประมาณครึ่งหนึ่งเนื้อที่4ไร่4ไร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวบัตรจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ เนื้อที่4ไร่2งาน66ตารางวานะครับ อันนี้ทางคุณพี่นะครับขายยกเลยนะครับ ขายยกพร้อมที่มีการครอบครองด้วยนะครับ ที่มีการครอบครองนี้ก็คือยกไปด้วยเลยนะครับ เนื้อที่ที่มีการครอบครองอยู่ที่6ไร่2งาน20ตารางวานะครับ6ไร่2งาน20ตารางวานะครับนี่นะครับด้านนี้เป็นโคกสูงเลยนะครับ เป็นที่โคกสูงนะครับ แล้วด้านท้ายลงไปนะครับ ก็จะเป็นที่หนองนะครับนี่นะครับ เป็นที่โคกสูงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะยิงตรงไปนะครับ ยิงตรงไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นหนองนะครับหนองก็หนองไม่ลึกนะครับ ก็เป็นหนองที่ปกติจะใช้ทำนากันทั่วไปนะครับ ด้านนู้นก็ไปติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ ติดกับร้านซ่อมนะครับนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างตั้งแต่นู่นมาถึงด้านฝั่งนี้นะครับ อยู่ประมาณสัก120 เมตรนะครับ นี่นะครับ ที่โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด เนื้อที่โฉนดนะครับ4ไร่2งาน66ตารางวานะครับ แล้วก็มีที่ ที่มีการครอบครองนะครับ อีก6ไร่2งานกว่านะครับรวมแล้วได้11ไร่80ตารางวานะครับ แต่ต้องการที่จะขายยกนะครับในราคา5ล้านบาท นะครับราคานี้ก็อาจจะลดหย่อนได้นิดหน่อย นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะชี้แจงให้เข้าใจนะครับก็คือ4ไร่นะครับ4ไร่ก็ตั้งแต่หน้านู้นติดกับรั้วของเพื่อนนะครับแล้วก็ยาวมา ตามถนนเนี่ยนะครับประมาณ120เมตรนะครับ120แล้วก็ลึกเข้ามาประมาณ80เมตรก็คือมาถึงเสาปูนต้นนี้นะครับ รูปแปลงจะสี่เหลี่ยมเลยนะครับเสาปูนต้นนี้ก็ตัดไปหาเสาปูนนู้น นะครับแล้วที่มีการครอบครองนะครับก็จะ อยู่ด้านหลังของเราไปนะครับก็คือตรงเลยนะครับ ตรงก็คือด้านหลังอย่างนี้ แต่ด้านหลังที่มีการครอบครองนะครับเป็นที่เนินนะครับจะมีที่บึงอยู่แค่เฉพาะด้านหน้าเนี่ย นะครับบึงก็ไม่ลึกนะครับเหมือนเป็น เนี่ยนะครับเป็นบึงเสมอเงี้ยไม่ลึกนะครับ เราสามารถที่จะปรับถมได้เลยนะครับ ลงจากถนนสุวรรณศรลงมาแค่นิดเดียว เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงจำลองก่อนดีกว่านะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย โฉนดคุดแดงจะติดถนนนะครับ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะครับ ประมาณ120เมตร แล้วก็ลึกเข้ามาประมาณ80นะครับเนี่ยรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ ที่มีการครอบครองนะครับ6ไร่2งาน20ตารางวาตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่เสาปูนเนี่ยนะครับยาวมาถึงกับ เพื่อนบ้านเลยนะครับยาวมาถึงด้านหลังเนี่ย นะครับก็คือแปลงที่วงสีเขียวไว้ แต่แปลงด้านหลังที่ติดกันกับแปลงที่ครอบครองเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเขาจะติดถนนสุวรรณศร นะครับ ทีนี้ทางคุณพี่เจ้าของต้องการที่จะขายยก ในราคา5ล้านบาท เพราะว่าถ้าซื้อขายแปลงนี้ไปนะครับแปลงที่มีการครอบครองเนี่ยจะไม่มีทางนะครับ ที่มีการครอบครองจะไม่มีทางเพราะรอบข้างเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงหมดแล้ว นะครับ อันนี้สามารถออกโฉนดได้นะครับแต่ทาง เจ้าของบอกตรงๆว่าไม่มีตังไปออกแค่นั้นเองนะครับ ที่มีการครอบครองสามารถออกโฉนดได้เลย นะครับ ต้องการที่จะขายยกนะครับ ในราคา5ล้านบาท นี่นะครับลงจากถนนสุวรรณศรเส้น 33 ลงมาแค่ นิดเดียวเองนะครับประมาณ100กว่าเมตรแล้วก็ ถ้าเราออกไปนะครับไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ระยะทางแค่ประมาณ1กิโลกว่าเองนะครับไม่ไกล ตรงข้ามกันไปก็เป็นสวนหย่อมนะครับ คนละฝั่งถนนแล้วก็ตรงยูเทิร์นด้วย นี่นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับตรงนี้ บัตรว่าน่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ4ไร่2งาน66ตารางวาแล้วที่มีการครอบครองอีก ที่ต่อกันไปจากเสาต้นนี้นะครับต่อไปนู่นเลยนะครับ ก็จะเป็นที่เนินเลยนะครับเป็นที่เนิน เราสามารถขุด นะครับขุดด้านหลังมาถมด้านหน้าได้เลยนะครับ รวมแล้วนะครับได้11ไร่80ตารางวานะครับขาย5ล้านบาทเนี่ยบัตรว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเรามาตีเฉลี่ยนะครับ ถ้าซื้อแต่ที่โฉนดเนี่ยนะครับ4ไร่2งาน66ตารางวาเนี่ย ตกไร่ละ 900,000 นะครับ ตกไร่ละ 900,000 ก็ยังไม่ถึงล้านนะครับ น่าจะล้านนะครับ ถ้าเรามาตีเฉลี่ยนะครับ แต่ทางคุณพี่เจ้าของเนี่ยนะครับที่บัตรเขียนไว้เนี่ยคุณพี่เจ้าของเขา ขายนะครับที่มีการครอบครองเนี่ยนะครับ ในราคา1ล้านบาท นะครับ ที่มีการครอบครองนะครับ6ไร่2งาน20ตารางวา นะครับ ทางเจ้าของนะครับทางคุณพี่เจ้าของเนี่ย ขายที่มีการครอบครองเนี่ย1ล้านบาทนะครับ แต่ขายที่นะครับขายที่ที่มีโฉนดคุดแดงเนี่ยครับ ราคาไร่ละ 900,000 นะครับ ก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะครับตีรวมเหมาหมดเลยก็คือ5ล้านบาทนั่นเองนะครับ รอบข้างเป็นโฉนดทั้งหมดนะครับ นี่นะครับตามจุดตามเสาไปเลยนะครับเนี่ยจะมีเสา แล้วก็ตรงไปนู่นนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นเนินนะครับเป็นเนินขึ้น นะครับเราก็จะมีแอ่งอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ รอบข้างเป็นโฉนดทั้งหมดนะครับแต่ที่มีการครอบครองเนี่ยทางเจ้าของนะครับ ก็แจ้งมาตรงๆว่าไม่มีตังไปออกเป็นโฉนด นะครับแต่ออกโฉนดได้เลยนะครับสามารถออกโฉนดได้เลย นะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปตลาด กบินทร์บุรีนะครับ3กิโล ออกไปถนนสุวรรณศรเส้น33เนี่ยนะครับออกไป ที่มองเห็นนะครับประมาณสัก150เมตรแล้วก็ ไปสี่แยกกบินทร์บุรี 1.5 กิโลนะครับ 1 กิโลครึ่ง ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ 11 ไร่นะครับ แต่โฉนดนี่มีอยู่ 4 ไร่ 2 งานกับอีก 66 ตารางวานะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 143 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ 133 กิโลนะครับ แล้วก็ชลบุรี 122 กิโลเท่านั้นนะครับ ฉะเชิงเทรา 95 กิโลนะครับ หนองนี่ก็ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึก เป็นหนองทั่วไปนะครับ เนี่ย เราจะมองเห็นระดับดินอยู่นะครับ เป็นพื้นมีน้ำเป็นจุดๆนะครับ เราสามารถที่จะปรับถมได้เลยนะครับ หรือจะตีหลุมตรงไหนตรงหนึ่งก็ได้นะครับ ตีบ่อแล้วก็ดินมาถมนะครับ เราจะได้ที่สวยๆเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขายยกนะครับ ทั้งที่ ครอบครองด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 11 ไร่กว่า ขายยก 5 ล้านบาทนะครับ ราคานี้ก็ยังมา ต่อรองกับตัวคุณพี่เจ้าของได้เลย นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญเงิน รุ่งเรืองนะครับ เงินทองไหลมาเทมาหมื่นล้านแสนล้านพันล้าน วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่ 11 ไร่นะครับ โฉนด 4 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวากับ ที่มีการครอบครอง 6 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวานะครับ รวมแล้วได้ 11 ไร่กว่า ขายยกแปลง 5 ล้านบาท ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ